อ่านเพิ่มเติมความหมาย บทที่ 11 ส่งข่าวเล่าเรื่อง กาลเทศะ หมายถึง เวลาและสถานที่ ความควรไม่ควร ขึ้นแท่น หมายถึง ศัพท์ทางกีฬา หมายถึงชัยชนะนั่นเองค่ะ โขมง หมายถึง พุ่งออกมาพร้อมกันมากๆ เช่น ควันโขมงโฉงเฉง ค็อกเทล เป็นคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษ หมายถึง งานเลี้ยงแบบหนึ่งที่ไม่นั่งโต๊ะกินอาหาร มีเฉพาะเครื่องดื่มและอาหารว่าง จัดไว้ให้บริการตัวเอง โต๊ะจีน หมายถึง การกินเลี้ยงแบบจีนเป็นลักษณะโต๊ะกลม มีที่นั่ง 10-12 ที่นั่ง มีพนักงานคอยบริการเสิร์ฟอาหาร ตามโต๊ะ ตามรายการที่เจ้าภาพจัดไว้ให้ โทรศัพท์มือถือ หมายถึง โทรศัพท์เคลื่อนที่ บริกร หมายถึง ผู้ให้บริการแก่ลูกค้า เช่น พนักงานเสิร์ฟ บ๋อย หรือที่เราเรียกว่าเด็กเสิร์ฟ ผวน คำนี้ขึ้นต้นด้วยผอผึ้ง อ่านว่าผวน ไม่ใช่พวนนะคะ หมายถึง หวนกลับ กลับ เช่น คำผวน เกณฑ์คะแนนการอ่านตามนี้นะคะ ส่วนครั้งหน้า ครูจะให้อ่านอะไรนั้น ให้เด็กๆ อ่านทบทวนก่อนที่จะถ่ายวิดีโออัดส่งครูด้วยนะคะ